วิไลลักษณ์ สิทธิวิบูลย์วัฒน์ วันนี้มีความปิติยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดนาคปก ขณะนี้ก็ได้ถวายกฐินและบริวารกฐินทั้งปวงสำเร็จแล้ว ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมบุญน้อมกุศลที่ได้ทำนี้ถวายบูชาคุณพระรัตนตรัย ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอบูชาหลวงพ่อเจ้าสัวพระประธานในพระอุโบสถนี้ หลวงพ่อพุทธนาคปก พระประธานพระวิหารแห่งนี้ ขอถวายบูชาบุญนี้ให้กับพระพุทธศาสนา สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และผืนแผ่นดินไทย ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จบูรพมหากษัตริยาราชเจ้าของไทย ตั้งแต่อดีตถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมวงศานุวงศ์ผู้มีคุณของชาติไทยทั้งหลาย ก็ขอให้ประเทศชาติไทยมีแต่ความสุข เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ดินแดนศรีวิไลโดยเร็ววัน และขอน้อมถวายบุญกุศลนี้เป็นพระพรชัยมงคล ให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ได้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และขอให้ประชาชนชาวไทยมีแต่ความสุขความเจริญ ก็ขอบุญกุศลนี้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าและพี่น้องครอบครัว ได้มีโอกาสสร้างแต่ความดี เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมยิ่งๆ ขึ้นด้วยเทอญ สาธุ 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 น้อมบุญถวายพระแม่ธรณีด้วยเจ้าค่ะ